สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุกคน
ไปไหนคะวันนี้ไม่ดี
วันนี้แม่ทรายกับน้องเมลีไปซื้อฟักทองค่ะ
ฟักทองภาษาอังกฤษคืออะไรคะลูก
Pumpkin.
เออ pumpkin pumpkin พี่น้อง วันนี้น่ะ มันเป็นวันเสาร์เนาะจ้ะ ช่วงนี้น่ะก่อนที่จะถึง ฮาโลวีนเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าใกล้ๆฮาโลวีนเขาถึงจะเปิดวันธรรมดาด้วย วันนี้ฝนไม่ตกทรายก็เลยจะถือโอกาสไปซื้อ แต่ว่าไม่ซื้ออันนั้นเนาะไม่ดีเนาะ ไม่ซื้อแบบว่ามาตกแต่งเออ
Decorate.
แต่ซื้อแบบที่กินได้ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูด้วย ชอบไปดู
My arm hurt.
<laughs> พันธุ์ต่างๆ ที่มันแบบว่าแปลกๆใหม่ๆ เอาเดี๋ยวขับรถไปค่ะ ประมาณสิบห้านาทีได้เนาะเมลีเนาะ
มามาแล้วพี่น้อง
อืมเดี๋ยวไปจอดตรงกลางๆนั่น
มีแกะด้วย
อืมมีแกะด้วย
แกะอยู่นั่น somewhere.
คนเยอะอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ดีที่ไม่ไกลจากบ้านทราย
That's one point five, by the way.
โอ้แม่ไม่ชอบพลอยไฟ ดีที่ไม่ไกลจากบ้านทรายพี่น้องแต่ก่อนนะโอ้ยมีแต่อยู่ขับรถไปยอร์กไกลๆนู่น อันนี้นะอู้หิวใกล้บ้านเราสิบห้าสิบนาที ถึงเนาะเมลีนะ ตรงทางเข้าเขาก็จะจัดไว้ให้คนถ่ายรูปพี่น้องค่ะ อันนี้คือฟักทองแบบรวมๆหลายๆอย่างเขาเอามารวมไว้จัดตกแต่งพี่น้องจ๋าสำหรับฮาโลวีนจ้า นี่ดิดู
Can you eat them?
ว้าวมันก็กินไม่ได้เธออ่านดูสิ อ่านดู อืม
I remember we got this one last year.
อ่านดูเมลี่เขาว่าทำอะไรนะ
Oh yeah, not edible.
เออ กินไม่ได้ใช่ไหมเออเขา บอกกินไม่ได้
I got this one last year.
ย่าย่า มันจะมีหลายพันธุ์เออเบิ่งนี่มีหลายพันธุ์ พันธุ์นี้ก็กลุ่มนี้จะกินไม่ได้นี่ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งอันนี้ อันนี้พันธุ์นี้กินได้พันธุ์นี้นะ เนี่ย มันจะเอาไปทำซุปมันนะเมรี นี่พันธุ์นี้ก็จะเป็น นี่พันธุ์นี้กินได้จ้ะพันธุ์นี้แหละ แม่จะซื้อพันธุ์นี้เมรีนี่นี่พันธุ์นี้กินได้อร่อยจ้ะพันธุ์นี้นะ อร่อยมากๆนี่พันธุ์นี้นะพันธุ์นี้ก็ไม่เคยกิน พันธุ์นี้ไม่เคยกิน แล้วก็สีสวยดี เขาจะมีเฉพาะช่วง กลางเดือนตุลาเป็นต้นมานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลของฮาโลวีนเนาะพันธุ์นี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนี่ชื่อพันธุ์ของเขาพี่น้อง อืม กินได้หรือไม่ได้เขาก็จะบอกนี่เนี่ยส่วนใหญ่มันก็กินได้แหละจ้ะนี่อีกพันธุ์หนึ่ง นี่พันธุ์นี้ แล้วพันธุ์นั้นก็กินได้อันไม่ดีพันธุ์นี้ก็กินได้แต่ว่ามันจะแข็งเปลือกมันอ่ะ ปาดยากพี่น้อง แต่ว่ากินได้ อร่อยเหมือนไทยเราเหมือนกันจ้ะนี่ แต่ว่าโอ้โหใช้มีดสับนี่ สุดยอดต้องใช้แรงเยอะๆ เราไปจ่ายในเงินในนั้นจ้ะพี่น้องค่ะเขาก็จะจัดนี่แหละจ้ะเกี่ยวกับเทศกาลโอ้โหเมลี่ฮาโลวีนมาดูทางนี้เมลี่ เออ big spider พี่น้องค่ะไปเมลี่ไปยืนเขาทำด้วยอันนั้น ทำด้วยก้อนหญ้าเอาหันหน้ามาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เมลี่ หันหน้ามายิ้มหวานจ้า ใครจะเก็บเอาเองก็ไปเก็บจ้าเขาก็จะมีรถเข็นให้นะคะ ทุกคนค่ะนี่พวกนี้จะเป็นพวกใหญ่มากๆเลย เอาไป decorate นะนะพี่น้องเอาไปตกแต่งพวกเนี้ยเออบ้าลูกบักใหญ่นึง <laughs> ลูกใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องดู
Getting any of these?
No พวกตกแต่งนี่แม่ไม่เอา อันนี้เป็นผัก
Mum, look at
กินได้นะนี่ กินได้ หืม
pumpkin.
เออ เห็นไหมเขาจะเขาอันนี้เขาเก็บออกมาให้แล้ว อันนี้ก็เป็นพวก อะไรนะข้าวโพดที่เขาให้เล่นนะนะจ๊ะเขาไปเล่นได้ แบบว่าหาทางออกอะนะเมลี่ข้าวโพดแต่ตอนนี้มันแก่จัดแล้ว ดูพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเป็นเมลี่เป็นผักอันนั้นนะ rapeseed ที่กินได้นะคะ พี่น้องนี่กินได้ เพราะว่ามันเขาเคยปลูกแล้วมันขึ้นมา เนาะมันเป็นฟาร์มที่เขาเคยปลูก เขาก็ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องโอ้โห วันนี้นะมันมืดมันครึ้ม มันไม่อันนั้นมันไม่สว่างแต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วดูใบไม้ร่วงก็จะประมาณนี้เนาะ มีมีคนว่าสวยอยู่แต่ขอแดดนิดนึงมาสันใช่ใช่จริง ๆ ค่ะ พี่น้องต้องมีแดดสักหน่อยนี่จะดีมากเลย แต่ว่ามันก็ดีที่คิดบวกว่ามันไม่มีฝนไม่ไม่นี่ ถ่ายรูป เดี๋ยวแม่ก็จะถ่ายเหมือนกัน หันมาดูสิเออเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้แป๊บซี่ พี่น้องขาดู มันก็เป็นฟาร์มที่เขาเขาเก็บแล้วนะคะเขาตัดออกแล้ว ที่เขาเรียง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 ลายลายอยู่เลยคือตัดออกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ป้าสะออนหลายเด้อ สะออนหลายสะออนหลายเบิ่งเนี้ยจ้ะนี่เขารวมรวมไว้นี่ เนาะ พันธุ์ที่ใส่กินก็มีสองพันตอนนั้นที่ใส่สี่ให้เบิ่งตอนทางเขาพี่น้องก็ ดู โอ้โห ไปเราเดินไปต่อไหมลี่ไปทางนู้น มันก็จะเป็นสีสันอีกไอช่วงหนึ่งของ ของฮาโลวีนเป็นช่วงตุลาคมนะคะ ทุกคนค่ะ ฮาโลวีนช่วงนี้ก็คือเดือนตุลาคมก็จะเป็น เป็น Halloween season กันนะคะ เดี๋ยวหลังจากฮาโลวีนเสร็จก็จะตกแต่งไอ้เป็นเกี่ยวกับอะไรนะ Merry Christmas พี่น้องคะที่นี่เนี่ยเขามีแบบว่าเทศกาลบ่อยแบบนี้แหละค่ะเขาก็จะแบบมีความสุขมีการตื่นเต้นกันหลาย มันมีสองฝั่งเดี๋ยวเราไปเดินฟังผลที่หลังนอกจากพี่น้องคะนั่นแหละวันนี้ชายก็มากับเมดีสองคนเพราะพ่อไม่ ไม่นั่น ไม่ชวนพ่อไหมเพราะพ่อไหมขี้เกียจ <laughs> มันบอกว่าทรายเนี่ยถ่าย ไอ้อะไรนะเมลีฟักทองนี่มันก็เหมือนกันแหละถ่ายรูปถ่ายนั่นนานเพิ่นว่าเออดีแล้วไม่ต้องมาทรายมากับเมลีสองคนพอ เนาะจ้ะให้พ่อไม้พัก เขาก็จะจัดแบบว่าให้เราได้ถ่ายรูปกันนะนะค่ะพี่น้องค่ะ เออ นั่งยิ้มหวานเมรี่แป๊บซี่ สวยมากเลยนางแบบของแม่ โอเคเดี๋ยวกลับมาออกมาเด้อคุณเมรี่เพิ่นจะไปเล่นแบบว่าที่ว่าเหมือนกับเขาเรียกเมซ่อนหาใน ในสวนเอ่อข้าวโพดนะไหมพี่น้องไปคนเดียวได้บัดแต่ว่ามีคนเยอะอยู่นะจ๊ะ บอกว่าไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้แม่นะทีนี้เนี่ย <laughs> ใส่นั่งถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ถ่ายแต่ก็ถ่ายด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูนี่แหละจ้ะทุกคนค่ะ นี่ล่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะสีสันนะจ๊ะเนาะในความแบบ แต่ละฤดูแต่ละฤดูนี่ต้นมัน ต้นมันเครือมันเขา ไม่ใช่เครือมัน <laughs> เครือฟักทองเนี่ยต้นของฟักทองเครือฟักทองเขาจะตัดออกแล้วนะคะที่วางวางวางอยู่นี่คือตัดออกหมดแล้วตัดออกเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ นี่ละสามีใส่บ่มาหย่อนอย่างคนว่าใส่เธอฟักทองมันก็เหมือนกันล่ะเขาเป็นคนแบบนั้นทำไมเธอต้องเดินไปเลือกเขาเก็บมาไว้ให้แล้ว คนบ่รู้จักสีสันได้ไหมคุณ <laughs> แต่ถ้าทรายขับรถไม่เป็นเขาก็จะพามาแหละแต่ทรายขับรถเองได้ก็โอ้ฉันไปเองไม่ไกลด้วย ไปกับลูกสาวนะพี่น้อง โอกาสถือโอกาสว่าฝนไม่ตกเพราะแต่ว่าฟ้าคือไม่เป็นไรฝนไม่ตกเรามานี่ดีเพราะว่ามันมันไม่ชื้นนะคะมันไม่ชื้น พี่น้อง นี่แหละ วันนี้จะมาซื้อเอาฟักทองไปกินเอาไว้กิน ได้นานๆทรายชอบกินฟักทองแต่ว่าพวกที่ เอาไปตกแต่งบ้านเนี่ยทรายไม่ซื้อเพราะว่าทรายไม่ตกแต่งจ้ะเพราะว่า อะไรล่ะ ลูกสาวจะออกไปกับเพื่อนลูกสาวไม่อยู่บ้านไม่ได้แจก ขนมอ่ะนะพูดถึงว่าคือลูกสาวไปออกไปเล่นกับเพื่อนนะจ้ะพี่น้องทรายก็เลยไม่ตกแต่ง ถ้าตกแต่งหน้าบ้านนี้เราจะต้องมีขนมไว้ให้ไว้ให้ เด็กน้อยเนี่ยนะจ้ะพี่น้องขี้เกียจ ให้เขามาเคาะประตู เนี่ยแต่ละลูกแต่ละลูกพี่น้องเขาก็จะขายตามขนาดจ้ะ ใหญ่ก็จะแพงขึ้นเล็กก็จะถูกลงแต่ว่ามันไม่ถูกด้วยพี่น้อง ลูกนึงลูกนึงนี่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปจ้ะ บ้านนั้นเพิ่นเลือกเอาเลือกเอาค่ะลูกเพิ่นแบบว่า <laughs> จะเก็บเอาเยอะใส่ได้ยินเพิ่นบอกว่าพอแล้วพอแล้ว <laughs> แบบนี้มันก็ประมาณสองสามพันบาทแล้วนี่เพิ่นว่านี่เล็กหน่อยแบบเด็กนะมันสนุกมันก็เก็บใส่รถเข็นน่ะแม่จ้ะ <laughs> ใส่ก็เลยอยากหัว ปีนั้นเมลีมาเหมือนกันเก็บเอาเก็บเอามากับเพื่อนเพื่อนแต่นางโตแล้วตอนนี้นางรู้เรื่อง ตอนนี้เขาไปเล่นแล้วฝุ่นเขาไปเล่นในป่าข้าวโพดเดี๋ยวใส่สีน้ำไป แม่ว่าจะตามไปอยู่หนูคือออกมาเร็วแท้ง่ายใช่ไหม
Yeah.
ไม่ได้หายากเลยใช่ไหมเออมันป่าเล็กมันไม่เหมือนป่าแบบใหญ่ๆปกติเขาเล่นเป็นแบบว่าเป็นแบบใหญ่ๆหาทางออกยากเลยนะเมลี
Can I show you?
เออเดี๋ยวแม่ไป นางแบบของแม่นางแบบฟักทอง
Who on it? Who on it?
<laughs> อย่าไปจับอันนั้นมันมันมันปักเลยมันค่ายภาษาอีสานคือมันค่าย
Really?
เราเมลี่
It looks like it had a face on it.
เหรอโอ้ยมือแม่เปื้อนเลยเห็นป่ะเนี่ย
Yeah. Yeah, same as mine.
เออ เอามาดูลูกนี้เลย ลูกสีขาวใหญ่มากเลย นี่ดู ลูกขาวๆนี่ ใหญ่มากเลย แต่มันเปื้อนขี้ดินนี่ แต่ลูกแปลกๆเขาเอาไปใส่ในนู่นไว้แล้วน้องเมลีนะ โอ้ยอยากเก็บผักไว้ฝากไอ้พวกพี่ๆเพิ่นกินผักเด้เมลี
Mm-hmm.
พี่มารีพี่แหม่มพี่ไอ้น้องใหม่เนี่ยเพิ่นกินผักอันนี้ เย้ใช่ไหมเมลีออกมาได้แล้วตอนนั้นก็มันไม่ใหญ่ค่ะมันเล่นง่ายบางครั้งเราเลี้ยวไปมันก็เป็นทางตันก็ออกมา เล่นง่าย ถ้ามันแบบว่าฟาร์มใหญ่ๆจะจะหาใช้เวลานานหาทางออกนะจ๊ะ เขาจะมีซุ้มกินชาดื่มชากาแฟซื้อดื่มนะจ๊ะพี่น้อง ดื่มร้อนๆค่ะถ้าอากาศหนาวๆเขาจะมีที่ให้มีแบบว่าแซนด์วิชมีอะไรกินง่ายๆแล้วก็เครื่องดื่มร้อนๆพี่น้องจ๋าดีอยู่เมลีเลยดื่มฮอตช็อกโกแลตไปสามปอนด์ก็โอเคนะเมลีเนาะเมลีว่าอร่อยนางใส่มัชมาโลไปด้วยเดี๋ยวเราออกไปนู่นเราถึงไปซื้อ ร้อนเลยลูกอืม
Hot.
อืม นี่ พันนี้ค่ะวุดด้าตอนนี้ทรายจะเลือกเอา นี่หนึ่ง ไม่เอาใหญ่มากถ้าใหญ่มากมัน จะนึ่งไม่อันนั้น อืม สองลูก สี่ลูกนี้ ไปเข็นไป เขามีขนาดพี่น้อง อันนี้ขนาดเล็กนี่ ห้าสิบ พี อันนี้สี่สิบห้าบาท นี่อันนี้อันนี้เก้าสิบบาทนี่มันจะมีขนาดของเขาอยู่ นี่แหละจ้ะลูกเท่านี้ก็จะ ลูกละสองปอนด์จ้ะลูกเท่านี้เนาะจ้ะสองปอนด์ทั้งหมดเลยเป็นแปดปอนด์ แปดปอนด์สี่ลูกใส่เอาไว้ไปกินสี่ลูกจ้ะ